สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์นะครับ ก็ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูว่าถ้าเศรษฐกิจมันไม่ฟื้นสักทีเนี่ยนะครับ เราจะอยู่กันยังไงดีนะครับ ก็ <coughs> ถ้าดูตั้งแต่ปี 2002 นะครับ ก็คือ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโซนล่างๆนะครับของเซ็ตนะครับ ในภาพใหญ่ก็ sideway นะครับ sideway มาชาติกว่าแล้วนะครับ เอาจริงๆมันก็อยู่โซนเดียวกับ ระดับก่อนโควิดนะครับ มีโควิดมา error นิดนึงนะครับ คือใครลงทุนตั้งแต่ปี 2017 นะฮะ จนถึงวันเนี้ยนะครับ 2023 5-6 ปีก็ แทบ ไม่ได้อะไรเลยนะฮะชีวิตมันโทษแท้นะครับ ก็ ถือว่านะครับผ่านจุด ก็อยู่ในโซนล่างๆนะถ้าไม่นับโควิดนะครับ ก็ถือว่ากำลังจะ เด้งนะถ้าเป็นสายกราฟก็ตรงนี้ถือว่า สวยเลยนะครับ เพราะว่า ราคาทำเนาะทำก็ new low new low เขาเรียก W นะฮะ บางคนก็มองเป็นอันนี้1นี้2บางคนมอง3ก็มีนะ1 2 3นะ บางคนมองหัวและไหล่ก็มี อันนี้ไหล่หัว อีกสักช็อตหนึ่งปลายอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค ฟังดูแล้วเหนื่อยแทน ไปอ่านเจอครับเพิ่งมีบทวิเคราะห์ของ SCB นะครับ ก็เข้าเว็บนี้แหละ RES นะครับ .innovestx online นะฮะ โอเค ก็ ตรง Market Strategy นะครับ ก็มีกลยุทธ์รายไตรมาสออกมาเมื่อเช้านี่เองนะครับ เราก็ มาดู เปิดมานี่โอ้โหทำหน้าปกอย่าง โหดร้ายนะครับ ก็คือ upside นะ <laughs> upside น้อยนะ แต่ว่า downside ไม่รู้อะไรมันจะ ถล่มกันมาขนาดนั้นนะครับ โอเคสำหรับคนไม่มีเวลาเนาะก็ดูหน้าแรกนะ ก็สรุปจาก 80 กว่าหน้าเหลืออยู่เท่านี้แหละนะฮะ โอเค ก็อาจจะ เศรษฐกิจโลกนะชะลอ พร้อมเพรียงกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือลงกันทั้งโลกนะฮะ จีนนะคิดว่าตอนแรกคิดว่าเปิดเมืองแล้ว เฮ้ยจะเป็นความหวังเว้ย นะฮะก็ ไม่ค่อยมากันเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ การระบายสินค้าคงคลังนะฮะก็คือ ผลิตมาเยอะไปหน่อยนะฮะก็ ขายก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเพิ่ม inventory เอา ของไทยนะฮะทั้งเมื่อกี้ภายนอกและนะครับ ของไทยก็เขามองจะเป็นเรื่องของ การเมืองนะครับ อาจจะมีเรื่องของ การปรับขึ้นค่าแรงนะครับ หรือว่าภาษีต่างๆนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น โดยรวมก็คือมองว่าน่าจะ เข้าโหมดเติบโตช้าลงนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็การลงทุนเนี่ยก็จะต้อง defensive มากขึ้นนะฮะหัวใจของ บทวิเคราะห์นี้คือพารากราฟสุดท้ายนี่แหละว่า หาหุ้นที่มันทนทนนะครับหาหุ้นที่มันทนทนก็ เป็น BBL นะครับ BDMS BEM HomePro นะครับ OSP ก็ต้องเรียกว่า ต่อให้ขึ้นภาษีขึ้นอะไรนะครับ พวกนี้ก็ไม่ได้กระทบอะไรมากมายนะครับก็ยังถือว่ารอดนะฮะ นี่ก็คือเป็น บทสรุปนะครับของ paper ชิ้นนี้นะครับ แบบสั้นๆนะใครชอบแบบยาวๆก็ เตรียมตัวเตรียมใจหลังจากนี้นะ 80 กว่าหน้าเท่านั้นนะฮะก็ ดูมาแล้วถือว่า ยอดเยี่ยมนะฮะ อันนี้นะครับเศรษฐกิจโลกเราก็ดูภาพใหญ่ก่อนนะครับ เศรษฐกิจโลกเนี่ยกลุ่มที่เป็นภาคการผลิตนะครับหลังโควิดผลิตกันเยอะแยะมากมายนะแต่ตอนนี้ก็ ไม่รู้หายไปไหนออเดอร์นะส่วนภาคบริการนะครับ ยังฟื้นตัวได้อยู่แต่ว่า ก็เริ่มมีการผงกหัวลงมาแล้วนะครับอย่างจีนนะครับ ก็เริ่มผงกหัวอันนี้เป็น index นะครับแบบภาพรวมเฉลี่ยกันทั้งโลกเลยนะครับก็ยัง ภาคบริการที่ peak ขึ้นมาหลังเปิดเมืองก็เริ่ม drop ขึ้นมานะฮะ โดยรวมแล้วมีความเสี่ยง3เรื่องก็คือเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะฮะ จีนก็ไม่ work นะครับแล้วก็ตึงตัวอีกเพราะว่าขึ้นดอกเบี้ยมาก็ ไม่ลงสักทีนะฮะ เงินเฟ้อไม่ลงสักทีนะอันนี้เริ่มลงแล้วนะครับเริ่มลงแล้ว แต่ก็ ต้องเรียกว่าดัชนีชี้นำก็ลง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 มาตลอดนะ การลงทุนภาคเอกชนก็ไม่ค่อยจะมีก็ อันนี้แหละนะครับเป็น ผลของการขึ้นดอกเบี้ยเนาะเอฟเฟกต์ของมันก็คือเศรษฐกิจชะลอ demand ลดลง พอ demand ลดลงเดี๋ยวเงินเฟ้อก็ลงเองนะฮะมันช่างยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะเหยียบตรงไหนเนี่ย เอานะก็ คือเงินเฟ้อสูงเนี่ยกระทบกับเศรษฐกิจโลกมากกว่านะตำราเขาว่าอย่างนั้น โอเคแต่ก็เริ่มมีสัญญาณและนะครับว่า โอเคการจ้างงานนะครับเดี๋ยวถ้ามันเศรษฐกิจชะลอ การจ้างงานก็จะเริ่มลดลงเองนะฮะมันจะได้เข้า recession ทันทีนะพอ recession ก็ เศรษฐกิจก็จะได้ไปต่อนะครับ โอเคนี่คือสภาพคล่องนะครับที่ ตึงตัวนะครับก็แบงค์ล้มไปหลายแบงค์แล้วนะครับสินเชื่อก็เริ่มปล่อยน้อยลงนะครับ แล้วก็ปริมาณเงินนะครับก็เริ่มตึงตัว ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับพวกตลาดอะไรที่ต้องใช้สินเชื่อเยอะๆนะครับอย่างพวกตลาดบ้านรถยนต์นะครับสินเชื่อเพื่อการบริโภคนะครับก็จะมีการ drop ลงไปทำไมชีวิต รันทดขนาดนี้นะฮะก็ ถ้าเงินเฟ้อยังลงไม่นานนะครับเดี๋ยว ดอกเบี้ยนะครับก็น่าจะค่อยๆลงนะครับเพราะว่า มันค่อยๆ drop ลงมาแล้วจริงๆดอกเบี้ยก็จะ ดูในส่วนของ เงินเฟ้อลงแค่ไหนนะครับแล้วก็ ลงมากลงน้อยนะครับแล้วก็ความแรงของการลงนะครับ เนี่ยเวลาขึ้นขึ้นซะแรงเชียร์นะครับเวลาลงแบบ ค่อยๆกระดึบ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 ลงนะฮะ โอเคก็ แต่ที่เขาคาดการณ์นะครับ projection ก็น่าจะถึงจุดสูงสุดแล้ว เดี๋ยวพอเงินเฟ้อนะครับพอคุมได้นะครับก็จะเริ่ม drop ลงนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่เริ่มคาดการณ์นะฮะครึ่งปีหลังรู้สึกว่าจะรันทดมากนะครับทั้ง CPI GDP ISM นะครับ Utilization Rate นะฮะยอดขายอสังหา ก็น่าจะไป drop ช่วง ปลายปีนะครับปลายปีอันนี้เป็นประมาณการนะของInnovestX เขาก็ ถือว่าใช้ได้นะ คือเวลามันลงก็ลงให้มันจบๆแล้วทีนะฮะหุ้นจะได้ขึ้นนะครับ อันนี้พูดถึงจีนเนาะก็เริ่มแบบ ตอนแรกพอเปิดเมืองปุ๊บนี่คือวิ่งมากระจุยกระจายเลยนะครับแล้วก็ ดัชนีต่างๆนะครับหลังจากนั้นก็เริ่ม drop ลงนะครับ อันนี้ก็คือสรุปแหละนะครับเขาก็บอกว่า เศรษฐกิจโลกนะครับน่าจะ ชะลอพร้อมใจกันชะลอลงทีนี้มาดูประเทศไทยนะฮะ ประเทศไทยก็ความซวยที่หนึ่งก็คือ เศรษฐกิจโลกไม่ดีนะครับ เรื่องของการเงินนะครับสินเชื่อก็ไม่ค่อยจะโตสักเท่าไหร่การเมืองก็ ยังวุ่นวายกันอยู่นะฮะแทนที่จะมาตั้งรัฐบาลต้องมาวุ่นอะไรกับ ITV ก็ไม่ทราบนะฮะ ในเรื่องของนโยบายด้วยนะครับอาจจะต้องถกเถียงกันอีกเยอะนึงนะครับภัยแล้งครับ ภัยแล้งก็ มันเกิดเอลนิโยนะเอลนิโย จริงๆ ไทยเนี่ยภัยแล้งไอเอลนิโยเนี่ย มันจะกระทบไทยแค่ประมาณปริมาณน้ำฝนนะจะลงไปประมาณสัก 10-20% นะฮะมันไม่ใช่แบบ ทางฝั่งแปซิฟิกนะครับเพราะว่าเอลนิโยเป็นปรากฏการณ์ทางฝั่ง แปซิฟิกนะฮะก็เลยเห็นแบบ เวลาเอลนิโยที่อเมริกาเนี่ยมันแรงมากนะ ของไทยลมฝนเนี่ยมาจากลมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะ ก็คือจะพัด ผ่านอันดามันข้ามไทยลงอ่าวไทยขึ้นมานะ ลมก็จะ พาฝนมาทางนั้นนะครับ ก็เลยเห็นกรุงเทพฝนตกดีนะฮะ เศรษฐกิจไทยนะครับก็พอเศรษฐกิจโลกไม่ดีการส่งออกก็จะเริ่ม drop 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 นะฮะตอนนี้ก็ ลดลงนะครับมา หลายไตรมาสแหละนะฮะก็หวังว่านะครับหวังว่าจะ ฟื้นตัวได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของความเสี่ยงเรื่องการเมืองนะฮะถ้าตั้งช้า งบประมาณก็ออกช้านะครับ โอเคก็ พอเปลี่ยนแปลงปุ๊บก็จะกระทบนี่แหละนะครับการเบิกจ่ายภาครัฐนะครับการลงทุนภาคเอกชน โอเคนะครับ ก็ยังมี ความเสี่ยงนะ เพราะว่า รอบที่แล้วยังขึ้นดอกเบี้ยอยู่เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เงินเฟ้อเริ่มลงแล้วนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะ ลดลงกันได้นะครับเนี่ยพอตึงตัวปุ๊บสินเชื่อหายหมดเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นภาวะภัยแล้งนะ ภาวะภัยแล้งก็ จริงๆก็คือมีการ drop เหมือนกันนะฮะ ก็ได้กระทบแหละอย่างที่บอกเนาะ นี่ขนาดกระทบไม่ได้แล้งแบบ ฝั่งอเมริกานะ โอเคก็ ภาคการเกษตรนะครับ ก็อาจจะ แลดูไม่ค่อยดีนิดนึง กระทบอะไร พวกหุ้นนะครับที่เป็นการเกษตรนะครับ เริ่มเข้ามากลยุทธ์แล้วนะครับ โอ้แนะนำแต่มาที่แล้วรู้สึกจะพลาดนะ ใครจะไปรู้หรอว่า <laughs> โรงไฟฟ้าจะมาโดนทุบกันอีกนะฮะ โอเคก็พวกธนาคาร Consumer Finance นะครับ ยานยนต์วัสดุก่อสร้าง อันนี้คือเขามองเรื่องของ ต้นทุนนะครับ ต้นทุนที่ลดลงนะครับ ก็มีพลาดกันบ้างนะครับ มีพลาดกันบ้าง แต่ไม่เป็นไร สรุปนะฮะที่พูดมาเมื่อกี้นะครับ ก็ เศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวสภาพคล่องก็ตึงจีนก็ไม่ดี นะฮะ มีอะไรที่น่าสนใจ ท่องเที่ยวอิเล็กซอฟต์แวร์การบริโภคในประเทศ กังวลอะไรนะครับ ก็เรื่องของเศรษฐกิจโลกนี่แหละ แล้วก็เศรษฐกิจก็อาจจะฟื้นตัวช้าการเมืองก็มีนะฮะ ตอนแรกนะ ผมคิดว่าครึ่งปีหลังน่าจะเริ่มฟื้นได้ละนะครับ กลายเป็นว่า มันลากยาวนะครับ มันลากยาว ตอนแรกคิดว่าครึ่งปีแรกมันจะลงนะลงแบบเฮ้ยลงหนักๆไปเลยนะครับ ก็ ไม่ค่อยจะ ลงกันสักเท่าไหร่นะ หัวใจอยู่นี้นะครับ แคปไปเลย นี่เขาบอกว่า overweight นะ สื่อท่องเที่ยวการแพทย์อิเล็กนะครับ กลางๆวัสดุการแพทย์รถยนต์ขนส่งนะครับ ไม่ดีนะครับ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน ก็เป็น เกษตรนะครับ อาหารปิโตร บ้านนิคมนะครับ สื่อสารสาธารณูปโภคนะครับ เพราะนั้นปรับพอร์ตมาแถวนี้นะครับ ชีวิตท่านจะสดใสนะ อันนี้เป็นรายชื่อหุ้นนะครับที่เข้าธีมนะครับ เข้าธีมอะไรนะครับ ก็กระแสเงินสดดีนะครับ เปิดประเทศนะครับ ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว ได้รับผลกระทบจำกัด นโยบายรัฐบาลใหม่นะครับ Roadmap นะฮะ roadmap อันนี้เรามองไปถึงปี 24 เลยนะครับ เมกานะฮะ growth down inflation down นะไตรมาส 3แลดูไม่ค่อยจะดีกันสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่า พอไตรมาส 4 มาไตรมาส 1 นะครับ เห็นไหมเขาเริ่มปรับมาเข้าพวก High Beta แล้วนะครับแสดงว่า ปลายปีนะครับปลายปีนะครับก็เริ่มเข้าลงทุนอเมริกาได้แล้วนะครับ Growth up inflation down ยุโรปนะครับก็น่าจะประมาณ ปลายปีนะ เนี่ยหุ้นก็ช่วงปลายๆนี้นะครับจีนฮะ จีนมุมมองก็คือสต็อกนะครับมาตอนไหนไตรมาส 4นะครับไตรมาส 1ก็เริ่มได้แล้วของไทยก็ ไตรมาส 3ยังไม่ค่อยโอนะเขาบอกให้ไปบอนด์ก่อน แล้วค่อยมาเข้าหุ้นไตรมาส 4นะครับ เก็บข้องอเข่านะฮะ อันนี้เรื่องของความกังวลอะไรบอก defensive ไปก่อนละกันนะฮะอันนี้สินค้าคงคลังที่ว่านะครับ global PMI ก็คือ <laughs> ผลิตเยอะไปหน่อยนะฮะก็ ตอนนี้ก็เลย ออเดอร์น้อยนะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนี้เป็นเรื่องการเมืองนะครับ โอเค นี้ต้นทุนนะฮะ ลดค่าไฟก็ ยังไม่พอแต่ว่า ถ้าน้ำมันยังอยู่จุดต่ำๆแบบนี้นะลดค่าไฟก็น่าจะ เพียงพอได้อยู่นะครับ โอเค อันนี้ค่าแรงขั้นต่ำไม่น่าจะ กังวลมากนะครับ ตึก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  สไลด์นี้ชอบอ่านนะครับ กับอันเนี้ยชอบมากเลย <laughs> ก็กำไรนะครับก็น่าจะเติบโตนะครับ ธนาคารนี่บุกมองบวกๆนะ พาณิชย์ Q2 3 ยังเขียวๆอยู่นะครับ2ไตรมาสพลังงานเริ่มฟื้น ไตรมาส 3นะครับไตรมาส 3คือไตรมาส 3นี่คือ growth แบบ QOQ YOY แทบจะ หลายตัวเลยนะครับ Elect นะครับ อ๋อ Elect ก็น่าจะเริ่มมาแต่ว่า เขามองฟื้นเล็กๆนะคือปีที่แล้วดีกว่านะครับ เพราะว่า มันลดลงแบบ YOY นะ อ๋อมีหน้านะเลย มา overweight กลุ่ม แบงค์นะครับค้าปลีก Elect นะครับแล้วก็ healthcare นะครับ เกษตรก็เลยไม่ค่อย มั่นใจกันสักเท่าไหร่นะครับ ตืด อ๋อ งบไตรมาส 2 ก็ไม่โอเคนะฮะ แล้วก็ ไตรมาส 3 นี่น่าจะ ต่ำสุดแล้วก็ฟื้นตัวครึ่งหลังก็น่าจะ เริ่มโอเคได้แล้วนะครับ นี่แหละหัวข้ออยู่ตรงนี้นะ งบสวย อุปสงค์ในประเทศนะฮะ กำไรฟื้น แล้วก็ นโยบายรัฐนะครับ เติร์กเติร์กเติร์กเขาบอก BBL นะฮะ อันนี้สินเชื่อโตจริงนะ เพราะว่า ไปอินโดนะครับ ที่มาควบรวมนี่แบบ ปล่อยกู้กันมือระวิงนะครับ BDMS นะครับ ก็ เปิดประเทศเบมนี่กำไรฟื้นตัว เพราะว่าปีก่อนยัง ฐานต่ำอยู่เลยนะครับ HMPRO นะครับ อันนี้คือพอไปได้นะ แล้วก็ OSP นะครับ ต้นทุนก็เริ่ม drop ลงไปแล้วนะครับ โอเค หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าสำหรับเป็นหุ้นข้างล่างก็จะเป็นพวกราย asset อะไรประมาณนี้ไปแล้วนะครับ โอเคก็โดยสรุปนะครับ ไตรมาส 3 เราก็เห็นภาพว่า ก็ยังมี อะไรให้นั่นเยอะนะครับ ให้น่ากังวลเยอะ แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจโลกก็น่ากังวลด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะฟื้นก็คือ ปลายปลายปีนะฮะปลายปลายปีก็น่าจะ เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ ฟื้นแบบ คืออยากให้มันฟื้นแบบฟื้นเร็วไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าฟื้นแบบโตช้านี่ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะนั้น อะไรที่มัน ไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากต่างประเทศมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น แนวที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว วันไหนเจออะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะเอามาเล่าเอามาแชร์กันใหม่นะครับ สวัสดีครับ